เรือกลัวอะไร
อีกเที่ยว
เรือกลัวอะไร
เรือกวดน้ำแห้ง
เรือกลัวผู้หญิงเพราะผู้หญิงยิงเหลือ เสาอะไรถอนไม่ได้
เสาปูน
เสาอาทิตย์เพราะธนาคารปิด คนกวาดขยะกลัวอะไร
กลัวคนทิ้งขยะ
กลัวแม่มดแย่งไม้กวาดไปขี่ พยาบาลกลัวหมออะไร
หมอผี
พยาบาลกลัวหมอฟัน พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระขี้ร้อน
พระปะแดง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระประแดง
พระรามหนึ่ง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามหนึ่ง
พระรามสอง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามสอง
พระรามสามพระอะไรไม่ห่มจีวร
ขอทำสมาธิสักครู่ช่วยกูคิดหน่อยฮะ สะกิดบอกมั่งดิ
ครับ
อ่ะเที่ยวหนึ่ง
พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระประแดงพระขี้ร้อนพระราม1 2 3 4 5 6 7 8 9พระราม10
พระราม11
สร้างตอนไหน
เมื่อวานฮะ
ขอทายมั้ง
ไว้ไม่เอาเลิก
อย่าต้องเล่นครับต้องเล่นครับอย่ามาหลอกตีหัวครับ
ต้องเล่นเหรอครับ
คำถามง่ายๆถามว่า
ถามว่า
หมาอะไรโดนรถชนแล้วไม่ร้อง
หมา ฝรั่ง
หมาอดทน
มีสะพานหนึ่งสะพานหมาเดินสวนกันและจะเกิดอะไรขึ้น
กัดกัน
ไม่รู้เรื่องของหมาคนไม่เกี่ยว
ทำไมหมาถึงชอบเห่า
เพราะหมาเจอคนแปลกหน้า
ไม่รู้เพราะหมาไม่เคยบอกกู
หมาปวดต้องขี้มองทางซ้ายมองทางขวามันจะขี้ทางไหน
ขี้ทางขวา
ขี้ทางตูด หมาหาอะไรขี้ทางขวา
หมาอะไรไม่ยอมกินข้าว
เพราะหมาไม่สบาย
หมาไม่แดก
ว้ายหมาอะไรที่น้าโอไม่ชอบ
หมาขี้เลือน
หมาสี่มึงเหรอ
มันนี่เลย มีควายอยู่ตัวจะเข้าตู้เย็นทำยังไง
ว้ายสับไปชิ้นเล็กๆแล้วยัดเข้าตู้เย็นไป
คุณต้องเปิดตู้เย็นก่อนถึงเข้าไปได้
เหรอจะบ้าหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
มีม้าหนึ่งตัวจะเข้าตู้เย็นต้องทำยังไง
สับเป็นชิ้นเล็กเปิดตู้เย็นแล้วก็เอาเข้าไป
ต้องเปิดตู้เย็นเอาควายออกมาก่อนแล้วเอาม้ายัดเข้าไปว้ายถ้าตู้เดียวกันล่ะ
ทำไมควายถึงมีเขา
ธรรมชาติของควาย
เพราะว่าเมียมันมีชู้
และทำไมเมียมาถึงมีชู้
มันทำตัวไม่ดี
เพราะว่าผัวมันเป็นควายว้าย ว้าย